คำตอบฟินเลย เสิร์ฟความหวานปนความน่ารักมาให้ได้ฟินกันอีกแล้วสำหรับนางเอกสาวแอฟ ทักษอรที่ตอนนี้หัวใจกลับมากระชุ่มกระชวยโลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพูจนถูกหลายคนแซวด้วยความเอ็นดูไม่หยุด ล่าสุดแอฟ ทักษอรก็ถูกแกล้งอีกครั้งเมื่อรายการสามแซบได้เผยช็อตคลิปสั้นๆที่จะออกอากาศในวันอาทิตย์นี้โดยเป็นช่วงที่เธอได้เล่นเกมกับแขกรับเชิญเป็นการเล่นทายคำที่อยู่บนหัวนั่นเอง ซึ่งคนใบ้ไม่ใช่ใครที่ไหนเพราะเป็นหนุ่มกรรชัยจึงไม่ขอพูดพร่ำทำเพลงบอกสั้นๆถึงคำใบ้ที่อยู่ด้านบนหัวแอฟ ทักษอรว่าแฟนแม่อาที่เพิ่งออกข่าวไปเมื่อกี้ งานนี้ทำเอาแอฟ ทักษอรถึงกับยิ้มเขินในความโดนแซวชุดใหญ่พร้อมกับพูดประโยคสุดฟินทันทีว่าเออนนกุลถึงจะเป็นเพียงคลิปสั้นๆแต่ก็เรียกเสียงกรี๊ดจากคนฟังได้สนั่นเลยจ้า